ขยายกล้ามเนื้อมันไปที่ขามันไปที่มือไง
ดีขยาย
เราเป็นยังไง ขยายทำออกมา
ทุกอย่างทุกส่วนในร่างกายเจ็บปวดเจ็บปวดเสียใจ
มันหัวใจมันมี
ทุกส่วนในร่างกายเจ็บปวดเสียใจทุกส่วนทุกส่วน
หัวใจของเราเลยนะ เสียงออกมา
ทุกกล้ามเนื้อบนร่างกายเจ็บปวดเสียใจ เปล่งเสียงออกมาเสียงแห่งความ
เสียงออกมาเสียงเสียงออกมา
เสียงแห่งความโหยไห้เสียใจ
กล้ามเนื้อ
ร้องไห้เสียใจ
เราเสียใจเราเป็นยังไง
ทุกส่วนบนใบหน้าทุกส่วนบนใบหน้าเสียใจ
มันเจ็บปวดแม่มันเจ็บปวด
ไม่อยากจะยืนขึ้นมาอีกแล้วไม่มีแรงไม่มีแรงหมดไปแล้วหมดทุกส่วนในร่างกายอย่าหยุดขยาย หยุด รีแลกซ์ค่ะสะบัด ยืน
ลุกขึ้นมาสะบัดทุกตัว
โอเค สะบัด คราวนี้ โกรธระวังเสียงตัวเองด้วยนะคะโกรธเอาแค่เสียงเดียวแล้วหลังจากนั้นนะคะ จะเป็นท่าทางหรือเป็นเสียงที่เป็นเฮ้ยเฮ้ยนะคะแต่จะไม่แหกปากแล้วพร้อมนะคะสะบัดสะบัด1 2 3ไป
แม่เอาเท้ามาเท้ามาเอาเท้ามา เอาเท้ามาไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
สุดกว่านี้
เวต่อยเวต่อยออกมาต่อยมาต่อยแรงๆต่อยแรง คิว อย่าปล่อยออกมาต่อยมาต่อยไปเรื่อย
เก็บเสียงเก็บเสียงใช้ร่างกายอย่างเดียวเก็บเสียง เก็บเสียงเก็บเสียง
เก็บเสียงเก็บเสียงลูก
ใช้ร่างกายใช้ร่างกาย
ใช้ร่างกายใช้ร่างกายใช้ร่างกาย
โอเคหยุดพอพอพอหยุดพอพอหยุดหยุดพอพอพอหยุดโอเค
จะเตะก็เตะเลย
โอเค เมย์ขออีกทีได้ป่ะเฉพาะเมย์ ขอแบบ
สุดแล้วครูเมื่อกี้ <laughs> จริงๆสุดแล้วครับ
โอเคโอเคโอเค ของเมย์เป็นที่กายภาพจริงๆไม่แต่ครูรู้สึกเมย์ไม่รู้สึกแต่มันเป็นที่กายภาพของเมย์จริงๆว่ะเพราะเมย์มันจะมีแบบหน้าแบบ
เมื่อกี้เอามา จากหมดเลย
ไหน ทุกคนนะคะ เอามือขึ้นมาปิดหน้าตัวเองค่ะ เอามือขึ้นมาปิดหน้าตัวเอง แล้วทำหน้าโกรธที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ทำแต่หน้านะคะทำแต่หน้าอย่างเดียวเลย ทันทีที่ครูบอกให้ปล่อยมือให้ปล่อยมือออกมาแล้วหาจุดมองหนึ่งจุดนะคะมองมาที่ครูพร้อม1 2 3ปล่อยมือ มองมาที่ครูปล่อย เอาใหม่หยุดเมย์เห็นไหมว่าเมย์ไม่ได้มองมาที่ครูคนเดียวและเป็นคนที่ปล่อยมือคนสุดท้าย แล้วเมย์ก็มองมาที่เท้าครู เมย์มีความกักอยู่ในตัวเองเยอะมากนะ แล้วถ้าไม่หลุดตรงนี้ออกไปอ่ะเมย์สื่อสารเพลงพังนะเพราะที่ผ่านมาครูรู้ว่าข้างในเมย์มีแต่ข้างนอกเมย์ไม่มีเลยนะคะมันต้องมาทำงานด้วยกันนะลูกเหมือนคนที่หนูไม่มันไม่มีกุญแจล็อกอะค่ะ ปลดล็อกเนี้ยแล้วหนูก็แบบอารมณ์มีแล้วชนอยู่กับไอ้กำแพงเนี้ยถ้าหนูปลดออกมาได้เนี่ยถึงจะทำเอาใหม่ค่ะปิดตาค่ะทำหน้าที่โกรธที่สุดให้พูดคำที่หยาบที่สุดอยู่ในหัวของคุณพูดคำว่าหยาบที่สุดอยู่ในหัวของคุณนะคะสมาธิดีๆนะคะสิ่งที่คุณอยากจะด่าใครบางคนที่คุณเคยเกลียดนะคะเอาทุกแววตานั้นใครบางคนทำให้คนที่คุณรักลองจินตนาการว่าแม่ของคุณถูกทำร้ายนะคะด้วยไอ้คนคนนี้ไอ้คนชั่วคนนี้คนที่คุณรักถูกเขามาทำร้ายคนที่คุณรักนะคะพร้อม1 2 3มองมาที่ครู ปุ๊บเอามือปิดตา
อย่าคัดตัวเองอย่าเพิ่งคัด
ร้องไห้ค่ะทำหน้าร้องไห้ค่ะทำหน้าเจ็บปวด ทำลมหายใจเหมือนกับที่เราเคยร้องไห้ลมหายใจมันเป็นไงมันเป็นห่วงห่วงเสียงสะอึกสะอื้นของเราเป็นแบบไหน หมดแล้วหมดแล้วไม่เหลือแล้วหมดแล้วไม่เหลือแล้ว ทำไมถึงทำแบบนี้ทำไมถึงทำแบบนี้ทุกส่วนในร่างกายเจ็บเอาความเจ็บออกมาอยู่บนใบหน้าของเราเอาความเจ็บปวดของกล้ามเนื้อของเราไม่อยากจะยืนแทบจะไม่ไหวไม่เหลืออะไรแล้วทุกส่วนบนใบหน้าของเราออกมาหมดแล้วหมดแล้ว1 2 3มองมาที่ครู มองมาที่ครูเลยค่ะ โอเค โอเคโอเค cut cut relax นะคะ หายใจค่ะ ยิ้มค่ะ หัวเราะแบบไม่มีเหตุผล หัวเราะแบบไม่มีเหตุผล โอเค โอเค บอกก่อนนะคะว่าการแสดงไม่ใช่เรื่องของการทำหน้าทำตาสิ่งเมื่อกี้ที่เราให้ทำคือเพื่อให้คุณได้ชินกับกล้ามเนื้อใหม่บนใบหน้าของคุณว่ามันไปได้ถึงจุดไหนเพื่อที่ทำให้อุปกรณ์ของคุณมันพร้อมที่จะขับเคลื่อนไอ้ inner ข้างในของคุณนะคะ ด้วยความที่เราเป็นพี่ เราจะมี ดูเป็นพี่ถึงไม่จะมีพี่หนึ่งคนก็ตามแต่ด้วยความที่คุณทำอะไรมาเยอะผ่านอะไรมาเยอะคุณจะมีความโตเป็นผู้ใหญ่มากๆทีนี้ไอ้ความเป็นผู้ใหญ่มันจะมีข้อน่ากลัวหนึ่งอย่างเม คือความที่เรารู้สึกว่า เฮ้ยอันนั้นใช่วะอันนั้นไม่ดีมันเอ้ยเราอาจจะทำได้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นนะคะให้ใครจัดอันเนี้ยทิ้งไปให้เร็วที่สุดแล้วก็ทำลองปล่อยมันดูค่ะ นะคะเราถามตัวเองว่าแล้วเรากักไว้เราได้อะไรแค่นี้ถามตัวเองแค่นี้ได้อะไร ถ้าไม่ได้ก็อย่าทำนะคะเราก็ปล่อยออกไป แล้วก็ ครูมีความรู้สึกว่า ข้างในตัว ของแต่ละคน มีเรื่องของความกลัวบางอย่างกลัวไม่เก่งกลัวไม่ดีกลัว อะไรก็ตามสิ่งหนึ่งครูขอเป็นกฎ ในบ้านหลังนี้เลยนะ พูดไงดี อย่าล้อเพื่อน ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามเพื่อนทำพลาดทำไม่ดีทำอะไรไม่เอาไม่ล้อ นะเว้นแต่เขาจะล้อตัวเขาเองนะเรื่องของเขา นะคะทุกการล้อมันจะสร้างแผลอะไรบางอย่างให้ใจของเพื่อนต่อให้เพื่อนยิ้มก็เถอะ นะล้อชื่อก็ไม่ล้อล้ออะไรก็ไม่ล้อเพื่อนไปทำพลาดอะไรมาเรารู้แหละครูรู้เลยในห้องนี้ไม่มีใครเจตนาที่จะทำอะไรเพื่อนเวลาเราล้อเพื่อนเราเอาสนุกถูกปะแต่หารู้ไหมว่าบางทีมันเขาไม่ได้สนุกด้วยแต่เขาต้องยิ้มขึ้นมาเราก็ไม่มีทางรู้เลยนะคะอย่างตอนเราเป็นเด็กๆเนี้ยพ่อ พวกแบบผู้ใหญ่ ชอบล้อลูกไอ้อ้วนไอ้เตี้ยไอ้ดำไอ้นั่นไอ้นี่เงี้ยมันสร้างรอยแผลให้กับใจของเด็ก นะงั้นเราวันนี้ไม่ทำกับลูกหลานเราในอนาคตแล้วก็ไม่เริ่มจากการไม่ทำกับเพื่อน เพราะมันจะทำให้เพื่อนเสียเขาเรียกว่า self esteem หรือภาวะความมั่นคงมั่นใจในตัวเอง นะคะเราอยู่ในนี้เราต้องช่วยกันเสริม self esteem ค่ะช่วยกันทำให้เพื่อนเราแข็งขึ้นแกร่งขึ้นนะคะเคลียร์นะคะโอเค ก่อนไปเดี๋ยวครั้งหน้าวันพฤหัสเดี๋ยวครูปรางจะเข้ามานะคะเดี๋ยวจะมามีเรื่องของการทำเรื่องของ
ค่ะข้างหน้าจะเป็น
instinct เรื่องของสัญชาตญาณฝึกเรื่องสัญชาตญาณมากขึ้นนะคะซึ่งมันเป็นหัวใจของการเป็นนักแสดงนะคะสองครูปรางก็จะมาดูการตีความหลังจากวันนี้ครูให้การบ้านคุณไปฝึกแล้วมีเรื่องเลเวลมีเรื่องของเซอร์ไพรส์ตัวเองไม่ได้แปลว่าจะต้องเซอร์ไพรส์บนเวทีแล้วต้องแบบปุ๊บปั๊บตลอดแต่ให้คุณรู้ว่าคุณอิสระมากคุณอยากจะนั่งนั่งคุณอยากจะยืนยืนคุณอยากจะก้มก้มคุณอยากจะลงไปหาเก้าอี้มานั่งนั่งคุณอยากจะเดินไปหาเพื่อนแล้วก็กอดเพื่อนทำจะไม่ใช่เดินแบบ น้ำตานั้นเป็นหุ่นยนต์แบบอีกที่เราเคยเห็นอีกต่อไปนะคะเราก็จะเดินน้ำตานั้นก็ไหลออกมาไม่รู้ตัวไม่รู้ว่าฉันอิจฉาหรือว่าสุขใจน้ำตาที่ไหลนั้นไหลมาจากจุดไหนเป็นเพราะว่าฉันเสียใจอะไรนะเพราะว่าฉันชื่นชมที่ฉันเห็นเธอกับเขารักกันขนาดนี้ฉันควรจะยินดีเห็นไหมคะกูไม่ได้ร้องเพลงกูกำลังสื่อสารเพลง นะที่เห็นเธอสุขสมมากกว่าที่จะรู้สึก ไม่อยากเป็นเขาเลย พูดตรงๆใช่ไหมนั้นทุกอย่างมันอิสระมาก ในการที่คุณจะทำเอาไปซ้อมเอาไปทำครูปางจะมาช่วยดูแก้ไขให้ในจุดนั้นแล้วก็ เรื่องของการทำงานเป็นทีมการจับความรู้สึกของสิ่งที่เกิดขึ้นรอบข้างในคราวหน้าที่เราจะเรียนกันนะคะวันนี้อะไรเด่นชัดที่สุดในความรู้สึกของเราคะ อะไรเด่นชัดที่สุดวุบแรกอะไล่ไป
น่าโกรธค่ะ
หน้าโกรธ ตอนปูนร้องไห้ เสียง ที่ออกมาเวลาโกรธ หนูรู้สึกไหมว่าตอนที่บางทีที่เราไม่ได้โกรธอะไรเลยแต่พอเราเริ่มเปล่งเสียงมันมีความโกรธขึ้นมาเองจริงๆใครเป็นแบบนั้นมากรู้สึกไหม หรือแม้กระทั่งร้องไห้เราไม่ได้เศร้าอะไรเลยพอเราแค่ทำหน้าร้องไห้เสียงร้องไห้อยู่ดีน้ำตาเราไหลออกมาเองถูกไหมลูกจักจักฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือครูกำลังจะบอกว่ากายภาพอะค่ะ มันเป็นชิปฝังความรู้สึกไว้หมดแล้วถ้าเราค่ะรู้จักดึงมันกลับขึ้นมาใช้ได้มันจะสามารถช่วย inner ของเราได้อีกสำคัญที่สุดเราต้องฝึกจาก inner ก่อน inner เรารู้สึกปุ๊บ outer ของเราคือด้านนอกช่วยทีนี้เสริมทะลักทะลักไม่มีใครจะมาห้ามเราไว้อยู่แล้วเข้าใจไหมคะมันต้องทำงานไปพร้อมกันทั้งสองฝั่งนะคะ
การแสดงอารมณ์ครับ
โอเค
ตอนชาร์จพลังก็ออกมา
ที่เด่นชัดที่สุด
โกรธครับ
โกรธ
สีหน้า
สีหน้า
โกรธครับ
คลิป อารมณ์ของตัวเองเรียนรู้อะไรมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการแสดง